มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ ได้เกิดเหตุหนุ่มพนักงานขายคอนโดเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุภายในบ้านพัก ตำรวจพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน ตรวจสอบที่บ้านในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียว พบศพนายบัณฑิตอายุ 26 ปี พนักงานขายคอนโดแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานี นอนห่มผ้าเสียชีวิตอยู่บนที่นอน และมีกล่องพลาสติกที่แบ่งเป็นช่องๆสำหรับใส่ยาวางอยู่ที่โต๊ะข้างเตียง นางละอองศรีอายุ 53 ปีแม่ของผู้ตายให้การว่าตนมีอาชีพขายขนม ผู้ตายเป็นลูกคนที่สอง เมื่อช่วงหัวค่ำคืนที่ผ่านมา ลูกชายเลิกงานกลับบ้านก็พูดคุยกันเหมือนทุกวัน แล้วแยกย้ายเข้านอน จนเวลา 4 นาฬิกาตนตื่นขึ้นมาเพื่อไปขายขนมที่ตลาด เห็นลูกชายนอนอยู่ และเมื่อกลับมาเห็นรถปิกอัพจอดอยู่ คิดว่าลูกชายคงยังไม่ออกไปทำงาน จึงทำงานบ้านต่างๆจนเสร็จ แล้วเข้าไปปลุกลูกชาย แต่ก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว จึงได้โทรบอกญาติๆและตำรวจมาตรวจสอบ ส่วนยาที่พบบนโต๊ะจะเป็นยาลดความอ้วนหรือไม่ก็ไม่ทราบ เพราะว่าลูกไม่เคยบอก และไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งในห้องนอน แต่เพิ่งรู้จากเพื่อนว่าลูกชายเคยกินยาลดความอ้วนมานานแล้ว จากนั้นแพทย์ได้ชันสูตรพลิกศพตรวจดูตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย ส่วนทางญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุ ซึ่งแพทย์ได้ขออนุญาตทางญาตินำศพไปผ่าพิสูจน์ เพื่อตรวจสอบว่ายาที่พบเป็นยาอะไรและดำเนินการต่อไป
เสิร์ชเอารัฐธรรมนูญมาบอก
ครับผม
ว่ามีเหตุให้วิ่ง
วิญญาณ
ตอนเป็นสิวแต่ว่า
กินยายัง
ไงแล้วเนาะเขาไปเขามาจังซี่เขาแม่นบ่เป็นหลายเขาก็บ่บอกแม่จังซี่นะ ก็ว่าเป็นไข้เป็นหยังก็เป็น
อันนี้คือเปลี่ยนท่าแล้วใช่ไหม
ค่ะแล้วเห็นเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเห็นลูกขาหย่อนแล้วก็พลิกขึ้นมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาแป๊บนึงครับ
แม่ห้องใส่วีดวีดอยู่ ว่าญาติสันอยากล็อกประตูยังทำได้ขึ้นค่ะแม่เป็นหยังแม่ก็สบายดี มือก็อยู่สั่น
หน้ามันคือเขียวจั่งซั้น
ประตูบางเทียงมันก็นอนอยู่ท่านี่แต่แม่บ่รู้ว่ามันตายเพราะว่าแม่เข้ามาแม่ก็เห็นมันนอนธรรมดามันก็นอนเปิดแอร์นอน
เอาแค่ไม่รู้สาเหตุ โรคประจำตัวก็ไม่มี อายุก็น้อย
ก็แล้วแต่คุณหมอค่ะเพราะว่าอันนี้ก็
ต่างๆมากมาย
จ้า
เนาะ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอโทษค่ะคุณหมอเดี๋ยวคุยกับพี่ชายเขาอยู่
ผมก็เลย จะต้องไปหาคำตอบให้ได้เนาะ หรือว่ามีภาวะอย่างอื่น ที่ไม่รู้การตรวจนี่ก็
เขาก็อยู่ของเขามัน
เย็บอะไรให้เหมือนเดิมอ่ะ
เขาพากันแล้วรีบเข้าห้องแล้วก็แล้ว
เนาะ เฉพาะยี่ห้อนี้ ตอนนี้อาจจะส่งกล่อง
ขอกลับไปเลยก็ได้งานอะไร
คุมเกษตรรามนูญ
คอนเสิร์ตเอารามนูญมาบอก
ครับผม
ว่ามีเหตุให้วิ่งกันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เคยบ่นไม่เคยอะไร
ไม่เคยบ่นมีแต่บอกว่าปวดแขนเฉย
มันก็ไม่น่าจะเกี่ยว
มันปวดแขนบอกว่าปวดแขนต้องปวดแขนครับที่จริงแกไปตรวจสุขภาพนะคนนั้นน่ะพาไปวันที่2-3 มื้อขึ้นหลังเขาบอก มันไปตรวจสุขภาพแม่กับบ่รู้ดอกเพราะว่ามันเป็นงานของเขา
แม่มีลูกกี่คนนะ
มี3 คนค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงไม่มีมีแต่ผู้ชาย
ผู้ชาย3 คนเลย
ไอ้นี่คนกลาง
อ๋อลูกคนกลาง
พี่ยา
กินตอนเป็นสิวแต่ว่า
เพื่อนเขามาไปบอกคน
ขายทั่วไป
จักไฟปิดบุหลังแม่ปิดบ่บุบ่วังหันน่ะวังหันมันเปิด
ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร
อย่าไปเอาลงไปเรื่อยไม่ได้นะ
แอร์ตลอดมันเปิดตาไหน ตอนนี้แม่ก็ปิดไว้
เราไปตรวจก็ได้
กับเขาที่เขา
เดี๋ยวเราไป
ปวดกระดูกกระเดี่ยวมันบ่ดีลูก
ไปไหนก็ช่างไปอยู่ไหนก็ช่างอยู่บ้านยายบ้านป้าบ้านอะไร
เพื่อนชายเขาก็ไม่มีมีแต่เพื่อนผู้หญิงนี่กลุ่มนี้
หมด เขาไม่มีอะไรเลยค่ะนิสัยเขาดีมาก
พากันมากินเนื้อ
ไม่เอามัน
ส่งให้ด้วยเด้อ
<laughs>
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน ยูทูบบอกได้ยังไง
ไงแล้วเนาะเขาไปเขามาจังซี่เขามินบ่เป็นหลายเขาก็บ่บอกแม่จังซี่นะ ก็ว่าเป็นไข้เป็นหยังก็เป็น
อันนี้คือเปลี่ยนท่าแล้วใช่ไหม
ค่ะแล้วเห็นเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเห็นลูกขาหย่อนแล้วก็พลิกขึ้นมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาแป๊บนึงครับ
แม่ห้องใส่วีดวีดอยู่ ว่าญาติสันอยากล็อกประตูยังทำได้ขึ้นค่ะแม่เป็นหยังแม่น่ะบ่สบาย ร้อยเรียนเลย เสื้อมือก็อยู่สั่น
ดามคือเกี่ยวองค์เสร็จ
ประตูบางเทียงมันก็นอนอยู่ทานี่แต่แม่บ่รู้ว่ามันตายเพราะว่าแม่เขามาแม่ก็เห็นมันนอนธรรมดามันก็นอนเปิดแอร์นอน
เราไม่รู้สาเหตุ โรคประจำตัวก็ไม่มีอายุก็น้อย
ก็แล้วแต่คุณหมอค่ะเพราะว่าอันนี้ก็
ต่างๆมากมาย
ได้
เนาะ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอโทษค่ะคุณหมอเดี๋ยวคุยกับพี่ชายเขาดี
ผมก็เลย จะต้องไปหาคำตอบให้ได้ หรือว่ามีภาวะอย่างอื่น ที่ไม่รู้การตรวจนี่ก็
เขาก็อยู่ของเขา
เย็บอะไรให้เหมือนเดิมอ่ะ
เขาพากันแล้วรีบของแล้วก็แล้ว
เนาะ ยี่ห้อนี้ ตอนนี้อาจจะส่งกล่อง
งานอะไร
คุมคอนเสิร์ตรามนูญ
คอนเสิร์ตเอารามนูญมาบอก
ครับผม
ว่ามีเหตุให้วิ่งกันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เคยบ่นไม่เคยอะไร
ไม่เคยบ่นมีแต่บอกว่าปวดแขนเฉย
มันก็ไม่น่าจะเกี่ยว
ปวดแขนมันปวดแขนบอกว่าปวดแขนต้องปวดแขนครับที่จริงแกไปตรวจสุขภาพนะคนนั้นน่ะพาไปวันที่2-3 มื้อขึ้นหลังเขาบอก มันไปตรวจสุขภาพแม่กับบ่รู้ดอกเพราะว่ามันเป็นงานของเขา
แม่มีลูกกี่คนฮะ
มี3 คนค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงไม่มีมีแต่ผู้ชาย
ผู้ชาย3 คนเลย
ไอ้นี่คนกลาง
อ๋อลูกคนกลาง
วิทยา
กินตอนเป็นสิวแต่ว่าขายทั่วไป จักไฟปิดบ่หลังแม่ปิดบ่บุบ่วังหันน่ะวังหันมันเปิด
ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เอาลงไปเรื่อยไม่ได้นะ
แอร์ตลอดมันเปิดตาไหน วันนี้แม่ก็ปิดไว้
เราไปตรวจก็ได้
กับเขากินข้าว
เดี๋ยวเราไป
ปวดกระดูกกระเดี่ยวมันบ่ดีเลยลูก
ไปไหนก็ช่างไปอยู่ไหนก็ช่างอยู่บ้านยายบ้านป้าบ้านอะไร
เพื่อนชายเขาก็ไม่มีมีแต่เพื่อนผู้หญิงนี่กลุ่มนี้
ดีหมด เขาไม่มีอะไรเลยค่ะนิสัยเขาดีมาก
พากันมากินเนื้อ
ส่งให้ด้วยเด้อตายแล้ว
เฮ็ดจังไงเฮ็ดจังไง ยูทูบบอกหรือยังไง
บอกแล้ว